สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาแนะนำนะคะตัว e-learning ที่เราจะใช้สื่อสารเนาะหรือว่าใช้ส่งงานนะคะ ในการเรียนวิชา Math Software นะคะ ก็เริ่มต้นนะคะให้นักศึกษาพิมพ์นะคะคำว่า ubu lms นะหน้าตานี้เนาะแล้วเราก็สามารถล็อกอินนะคะการล็อกอินเนี่ยเราก็ล็อกอินด้วยระบบที่เป็นรหัสนักศึกษานะคะ username แล้วก็ password ของเรานะคะ พอเราเข้าเข้าไปเนี่ย เนื่องจากว่าครูได้ add ชื่อก็คือเริ่มเพิ่มเพิ่มพวกเราไว้แล้วนะคะ ก็ให้มาเลือกรายวิชานะคะหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะพวกเราก็จะมีชื่ออยู่ในระบบแล้วนะคะ ใครเข้าวันไหนอะไรเงี้ยก็จะมีข้อมูลอยู่ในนี้นะคะ เพราะนั้นนักศึกษาก็ลองเข้ามานะว่าสามารถเข้ามาที่หน้า ubu lms ได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ในตัวคอร์สนะคะ ก็จะมีพวกหนึ่งเอกสารแผนการสอน มีพวกแนะนำความรู้นะคะ เบื้องต้นเกี่ยวกับตัวโปรแกรมนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะมาอธิบายนะคะ การใช้โปรแกรม Maple นะคะ เริ่มต้นก่อนเนาะเผื่อว่าบางคนน่าจะยังไม่รู้จักนะคะตัวโปรแกรม Maple เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นลักษณะคือใบไม้เหมือนใบเมเปิลเนาะถามว่าโปรแกรมนี้ฟรีไหมนะคะ จริงๆไม่ฟรีนะคะพูดง่ายๆคือเราก็ต้องคือมันเป็นโปรแกรมที่ทางวอเตอร์ลูนะคะ เป็นมหาลัยเขาพัฒนานะ ถามว่าเราใช้เพื่อการเรียนการสอนได้ไหมอ่า อันนี้ก็คือเราได้วิธีการโหลดก็พิมพ์หาคำว่า Maple นะคะ ซอฟต์แวร์ฟรีดาวน์โหลด อันนี้ก็เผื่อใครนะคะ สนใจลองโหลดไปเล่นนะ ซึ่งเราก็ต้องทำตามที่เขาแจ้งนะคะ ว่าอย่างเช่นดาวน์โหลดฟรีนี่มันฟรีได้กี่วันอะไรอย่างนี้เนาะก็เด็กๆอาจจะลองไปฝึกเล่นนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราก็จะมีตัวไอคอนเล็กๆนะคะ ที่เป็น shortcut หน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ Maple เวอร์ชันที่เราใช้นะคะ เป็นเวอร์ชันสิบแปด ถามว่ามีเวอร์ชันก่อนหน้านี้ไหมก็มีนะคะ แต่มันก็จะหน้าตามันจะคล้ายกัน เพียงแต่ว่าความสามารถมันก็จะมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูเวลาเปิดโปรแกรมมันก็จะค่อยๆ run อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูความสามารถเบื้องต้นแล้วกันเนอะว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ความจริงมันจะมีหน้าแรกที่เราจะเห็นว่ามันเป็นถั่วนะคะอ่าเราอยากไปดูว่าเอ๊ะประสิทธิภาพมันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีทั้ง Calculus นะคะ Programming อ่า Curve Fitting ก็คือการพอดกราฟทางสถิติมีหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราสนใจด้านไหนเราอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ การเปิดโปรแกรมนะคะ เราก็จะเปิดที่ตัวที่เราเห็นเนี่ย new file นะคะ new ตัวนี้เนาะ มันก็จะมีปุ่มที่เป็น quick help ก็คือเราอาจจะอยากต้องการให้เขาช่วยอะไรเรานะคะ อันนี้อาจจะปิดไปก่อนก็ได้นะอ่าสมมุติเวลาเราเข้าทำงานนะคะ ครูก็อยากจะให้เราเนี่ยเปิดหน้าต่างให้มันมีตัวอักษรใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้เราเราเปิดยังไงนะคะ ก็เปิดไปที่ view แล้วก็เลือก zoom factor นะคะ อาจจะเลือกสัก ร้อยห้าสิบ นะคะ เพื่อให้เราเห็นชัดขึ้น ความสามารถแรกก็คือบวกได้นะพิมพ์ได้เลย ตรงนี้นะคะ ตัวตัวที่เป็น text กับ math เนี่ย ถ้าเราจิ้มไป text นะคะ มันก็เป็นแค่ตัวอักษร เขาก็จะไม่สามารถบวกหรือลบเลขให้เราได้นะคะ ก็เป็นแค่ตัวอักษร อาจจะพิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจิ้มมาที่ math นะคะ math มันก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยเล็กๆ อันนี้ความสามารถเขาก็จะบวกลบคูณหารเหมือนเครื่องคิดเลขได้เลยนะ ถ้าคูณเราใช้ star นะคะ มันก็จะอยู่ตรงกลาง ถ้าหารเราก็ใช้ตัว slash นะคะ แต่จะเห็นว่าเลขบางตัวเราหารเหมือนไม่ได้หารนะ เพราะว่าผลลัพธ์มันจะเหมือนเดิมนะคะ เราอยากได้ผลลัพธ์ที่เป็นทศนิยม เราอาจจะต้องเพิ่มจุดนะคะ ตัวไหนก็ได้ค่ะ จะเป็นตัวบนหรือตัวล่างก็ได้ ใส่จุดอย่างเดียวก็ยังได้นะอ่ะอันนี้ก็เป็นความสามารถเบื้องต้นเนอะ คือบวกลบคูณหารได้อยู่แล้วนะคะอ่าอยากให้เขาทำเป็นยกกำลังได้ไหมนะคะ แนวทางการยกกำลังก็คือพิมพ์เลขที่เป็นฐาน ยกกำลังก็ใช้ตัวที่เป็นตัวหมวกนะ ปุ่มเขาจะอยู่ตรงเลขหกด้านบน กด shift แล้วก็เป็นตัวหมวกเขาก็จะกระเด้งขึ้นมานะ ตัวยกกำลังจะเด้งขึ้นมา แล้วก็ใส่เลขที่เราต้องการ หรือจะเป็นการพิมพ์เลขฐาน สมมติว่าครูต้องการสี่ยกกำลังห้าเนาะ เราก็จะพิมพ์ฐานคือสี่แล้วก็พิมพ์สตาร์สองครั้งนะ จุดๆ แล้วก็เลขห้า อันนี้ก็จะมีความหมายเดียวกันกับยกกำลังเช่นกันนะคะ แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบบนหรือแบบล่างนะคะ ต้องมีจุดสองตัวนะคะ หรือสตาร์สองครั้งนะคะยกกำลังแล้วเรียบร้อย ถ้าอยากได้ฟังก์ชันพิเศษนะคะ ในทางคณิตศาสตร์ เช่น ฟังก์ชันไซน์ฟังก์ชันไซน์ลองดูนะว่าผลลัพธ์เขาออกมาเป็นอะไร อันนี้ไซน์สามสิบเนี่ยเขาไม่รู้จักนะว่าหน่วยเราคืออะไร เติมจุดทศนิยมเขาก็คิดว่าเป็นตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้มุมสามสิบนะคะ เราก็ต้องใช้ตัวอักษรนะคะสามสิบองศาเนี่ยเท่ากับพายส่วนหกเรเดียนสมมติครูใส่เป็นพายนะ เป็น P ตัวใหญ่ I ตัวเล็ก อันนี้เขาก็จะรู้ว่าเป็นมุมสามสิบองศานะคะ แล้วดูการใส่นะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กต่างกันไหม สมมติครูใส่เป็น p ตัวเล็ก อ่า ข้างบน p ตัวใหญ่คำนวณค่าแล้วนะคะไซน์สามสิบองศาก็หนึ่งส่วนสอง แต่เราเกิดไปใส่ p เป็นตัวเล็ก เราก็จะได้แค่สัญลักษณ์นะคะ ตัวพายออกมา แล้วก็คูณได้เศษหนึ่งส่วนหก เพราะนั้นตัวที่สองจะไม่ได้คำนวณค่าอะไรมาให้เรานะคะ เพราะนั้นเวลาเราอยากได้ค่าคำตอบเราจะต้องใช้ p ตัวใหญ่นะ i ตัวเล็กนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือตรีโกณ ก็จะมีฟังก์ชันเยอะไปหมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะลองพิมพ์อะไรถามอะไรก็ตอบได้หมดนะ อันนี้คือตรีโกณเนาะ นอกจากตรีโกณทำอะไรได้อีกนะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชัน logarithm อ่ามีทั้ง log มีทั้ง exponential เนาะ ถ้าเราอยากได้ e กำลัง x นะคะ เราก็จะพิมพ์ฟังก์ชันที่ชื่อว่า exp นะคะ ก็คือแทน exponential e กำลัง x นะคะ อยากได้ exponential e กำลังหนึ่งเราก็พิมพ์ exp หนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่คำนวณค่าอย่างที่บอก ถ้าอยากคำนวณค่าเป็นตัวเลขทศนิยมก็ต้องมาด้วยนะคะ เช่นพิมพ์ exp หนึ่งจุดจุดเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องจุดศูนย์ก็ได้ เพราะนั้นเขาก็จะให้ค่า x e กำลังหนึ่งก็คือ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดนะตามนี้นะแล้วข้อสังเกตคือทศนิยมเขาจะเป็น สิบ ตำแหน่งเสมอนะคะ อันนี้เป็น default เนาะคือเป็นค่าที่เขาเซตเอาไว้นะคะอ่ะต่อไปมี exponential แล้วก็ต้องมี logarithm นะคะ logarithm เราก็มีอยู่สองแบบคือ log เฉยๆนะคะ log นะ ถ้าเราพิมพ์ log วงเล็บ x ก็จะแสดงค่าเป็น log ฐาน e นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อยากรู้ log เอ่อ exp หนึ่งเนี้ยเขาก็จะได้ จริง ๆ มันจะตอบหนึ่งแล้วแหละเนาะแต่ว่ามันเป็นทศนิยมนะคะ ถ้าเราใส่หนึ่งมันก็ตอบได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้า log ที่มันไม่ได้ใส่ฐานนะคะ เขาก็จะคำนวณค่าเป็น log ฐาน e นะ พวกนี้คือ log ฐาน e หมดนะคะ นอกจากว่าเราใส่จุดทศนิยมเขาถึงอ่าคำนวณมาเป็นตัวเลขนะคะ มี log แบบนี้เนาะ log แบบที่สองคือ log ฐานสิบอ่าอยากได้ log ฐานสิบทำไงนะคะ เราก็ต้องสร้าง bracket ที่เป็นปีกาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขที่เป็น อันนี้ก็หมายความว่า log สองฐานสิบนะคะ ซึ่งเลขมันก็จะต่างกับ log สองของ ฐาน e ใช่ไหมเนี่ยต่างกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ log ฐาน สิบ เราต้องมีตัวที่เป็นปีกกาลักษณะแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมเข้ามา แสดงว่าถ้าเราอยากได้ log สองน่าจะได้ไหมนะคะ เราก็ลองพิมพ์ พิมพ์ดูนะคะ log สองฐานสองก็ควรจะตอบหนึ่งใช่ไหมคะอ่าอย่างนี้เป็นต้นเนาะเพราะนั้นฟังก์ชันในทางคณิตศาสตร์เราสามารถที่จะใช้นะคะกับตัวโปรแกรมตัวนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวอำนวยความสะดวกเนาะว่าอยากได้ฟังก์ชันอะไรก็ไปจิ้มแต่ว่าในเบื้องต้นนะคะ เราจะปิดตัวนี้ไปก่อนเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองใช้คำสั่งที่ควรจะต้องทราบนะคะอ่าสำหรับอันนี้คือตัวอย่างของการทำงานของเจ้า Maple นะคะ เริ่มต้น ทีนี้สมมุติว่าครูเซฟไฟล์ตัวนี้นะคะ ก็กดปุ่มเซฟนะคะ แล้วตั้งชื่อไฟล์เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะอ่าสมมติงานนี้ฉันตั้งชื่อเป็นงานที่หนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมว่าเราเซฟไว้ที่ไหน สมมุติเราเซฟไว้ที่โฟลเดอร์ของดาวน์โหลดนะคะ พยายามตั้งชื่อไฟล์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะไม่ไม่ควรตั้งเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าเวลามันเปิดมันเปิดยากอ่าสมมุติเราต้องการที่จะส่งงานครูนะคะ ผ่านระบบ ubu lms ก็ให้เข้ามาล็อกอินนะคะ ผ่านระบบอ่าจากนั้นครูสมมุติว่าครูมีช่องส่งนะคะ สมมุติครูบอกว่าอ่าทุกคนนะคะมาส่งงานนะครั้งที่หนึ่งเพราะฉะนั้นอ่าสมมติครูจะสร้างช่องไว้หนึ่งช่องนะคะ เพื่อเป็นตัวทดสอบว่าเราสามารถทดสอบการส่งงานได้หรือไม่นะคะอ่าสมมติครูจะเสริมไว้ที่ตรงนี้แล้วกันอ่าแนะนำเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าฝึกฝึกให้เราลองทดสอบนะคะอ่าทดสอบการส่งงานเนาะอ่าทดสอบการส่งงาน ซึ่งเดี๋ยวครูจะสอนนะคะว่าส่งงานยังไงอ่าทดสอบนะ อันนี้ก็จะเป็น activity ที่ครูสร้างเป็น assignment นะคะ หรืองานงานที่หนึ่งงานที่หนึ่งสมมติเราทดสอบ test การส่งงานนะคะ แล้วก็ครูก็จะมีช่วงเวลาที่สามารถส่งได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอย่างนี้เนาะแล้วครูก็จะมีการเซตคะนงคะแนนนะคะอ่าจากนั้นเดี๋ยวเราลองเป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษาดูเนาะครูก็จะลองเป็นนักศึกษานะคะ เพื่อที่จะลองส่งงานให้เราดูเนาะอ่าแล้วก็เข้ามาที่รายวิชานะคะ สมมติหน้า home เรามันมันเป็นอย่างนี้เนาะเราก็เลือกวิชานะคะ แล้วก็มาที่อ่า assignment นะคะ สมมุติเราจะอยากลองส่งงานนี้อ่าแล้วก็จิ้มไปที่ add submission นะคะนี่เขาจะเป็น open เมื่อไหร่ปิดระบบเมื่อไหร่ เลือกไฟล์ที่เราจะส่งนะคะอ่าเลือกไฟล์ต้องจำได้นะว่าเราไฟล์เรามันอยู่ตรงไหนเนาะ อ่าไปเลือกมานะ เลือกจากตัวเครื่องนะคะในเครื่องเรา เมื่อกี้เราบอกเราอยู่ที่ดาวน์โหลดใช่ไหมคะอ่าไฟล์เราชื่อ อี เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ Open อ่าตัวไฟล์มาแล้วนะคะนามสกุลอะไรจะช่างมันนะ แล้วเราก็จะมีชื่อของคนที่ส่ง แล้วเราก็อัปโหลดนะพออัปโหลด this this file เสร็จก็ save นะคะ save change ก็อ่าแก้ให้มันแก้ไขให้มันเป็นปกติอ่าเป็นปัจจุบันเนี่ยค่ะ นี่คือลักษณะของการส่งงานที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการ edit กดปุ่ม edit อาจจะมีการลบไฟล์หรืออะไรก็ได้นะคะ delete อ่าโอเคไหมนะคะอ่าหรือเราจะ remove ไม่ไม่ส่งส่งผิดช่องอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็รีวิวนะคะ เรื่องของโปรแกรม Maple เบื้องต้นแล้วก็การส่งงานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวในคลาสนะคะเด็กๆก็จะได้มาเริ่มต้นการทำงานแล้วก็อาจจะมีการฝึกส่งงานก่อนนะคะอ่ะสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็น่าจะเพียงพอนะคะสำหรับการแนะนำเบื้องต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ